สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยสองนะครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังจะได้เลือดศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นหยดเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากปรมาจารย์ชางส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อยสอง เข้าสู่นิกาย เลือดศักดิ์สิทธิ์สายตาโจหยวนดูเหมือนจะเดือดพล่านไปด้วยความตื่นเต้นขณะที่เขามองดูหยดเลือดสีทองเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังหยวนต้นกำเนิดอันไร้ขอบเขตที่บรรจุอยู่ภายในนั้นระดับความบริสุทธิ์ทำให้หนังศีรษะของเขาชาหนืบ มีการกล่าวกันว่าการดูดซับมันจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกออกจากกระดูกและทำให้กระดูกนั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นหากผู้ที่ยังไม่ได้รับการเปิดช่องทางเส้นลมปราณได้รับมันเข้าไปแล้วล่ะก็มันจะช่วยให้พวกเขาผ่านขั้นตอนการเปิดช่องทางเส้นลมปราณเข้าไปสู่สภาวะหล่อเลี้ยงพลังในทันทีและรากฐานของพวกเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อนอกจากนี้เลือดศักดิ์สิทธิ์ยังสามารถสร้างรากฐานใหม่ได้หากมีการพบปัญหาในการฝึกฝนจนทำให้รากฐานไม่มั่นคงกระบวนการสร้างใหม่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ ปรมาจารย์ชางซวนดูเหมือนจะยิ้มออกมาขณะที่เขาหันไปทางโจหยวน เป็นไงเล่าน้องชายนี่พอจะเลี้ยงเจ้าไหวหรือไม่โจหยวนเช็ดน้ำลายที่มุมปากของเขาพร้อมกับทำท่ายกนิ้วโป้งขึ้น ปรมาจารย์ช่างใจกว้างนักจากนั้นเขาก็หยุดไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะพูดต่อ แต่ว่า ยังมีอีกหรือไม่ ใบหน้าหล่อเหลาของปรมาจารย์ชางซวนซีดเซียวลงในทันที นี่เจ้าคิดว่ามันเป็นผักที่สามารถซื้อได้จำนวนมากในตลาดหรืออย่างไร แม้ในช่วงที่ข้ายังรุ่งโรจน์การสูญเสียเลือดศักดิ์สิทธิ์ไปเพียงหยดเดียวต้องใช้เวลาฟื้นตัวนานมากโจหยวนหัวเราะแห้งๆ ข้าก็แค่ล้อท่านเล่นนะปรมาจารย์ชางซวนถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ แล้วไง งานที่ข้าต้องการให้เจ้าทำเล่าโจหยวนรีบกล่าว ท่านอย่าได้กังวลเลยผู้อาวุโสเนื่องจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นภัยคุกคามต่อพี่สาวเยาเยา พวกเขาจึงเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของข้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าจะไม่ปล่อยให้อัคระศักดิ์สิทธิ์อีกสามอันตกอยู่ในมือของพวกเขาอย่างแน่นอน พูดตามจริงแล้วเขายังคงเลือกที่จะช่วยปรมาจารย์ชางส่วนแม้จะไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆก็ตามเนื่องจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นกับเยาเยาจริงๆ งั้นเจ้าไปเตรียมตัวซะ เจ้าจะดูดซับเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ เพราะเจ้าอาจจะไม่สามารถป้องกันตนเองได้ หากเจ้าไปจัดการข้างนอก โจหยวนพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนี้ ปรมาจารย์ชางซวนพูดถูก เลือดศักดิ์สิทธิ์ช่างน่าดึงดูดใจเสียเหลือเกิน ใครจะรู้ว่ามีกลุ่มต่างๆมากมายเพียงใดที่รวมตัวกันอยู่นอกอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ หากพวกเขารู้ว่ามีเลือดศักดิ์สิทธิ์แม้แต่หยดเดียว จะต้องประสบปัญหาไม่รู้จบอย่างแน่นอน โจหยวนนั่งลงใต้ต้นสน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง ปรมาจารย์ชางซวนดีดนิ้ว เลือดศักดิ์สิทธิ์สีทองเปลี่ยนเป็นแสงวาบทองคำ มันพุ่งเข้าไปขยายตัวอย่างรวดเร็วในอากาศ กลายเป็นหมอกสีทองเหนียวหนืดไหลเข้าสู่โจหยวน ผ่านทางรูจมูกของเขา ตุ้ม จู่ๆหมอกสีทองอันร้อนระอุสาดกระจายไปทั่วร่าง เข้าไปทั้งกระดูกร้าวกะลาวา ในที่กักเก็บพลังหยวนของโจหยวนนั้น พลังงูใหญ่ครอบคลุมได้ส่งเสียงขู่ฟอ และเริ่มกลืนกินหมอกสีทองอย่างโลภมาก หมอกสีทองอันเหนียวข้นปกคลุมไปทั่วทุกซอกทุกมุมของร่างกาย ค่อยๆซึมซาบเข้าสู่เนื้อ เลือด และกระดูกของเขา ในขณะนี้จุดสีทองเริ่มเรืองแสงปรากฏขึ้น ทั้งในเลือดเนื้อและกระดูกภายในร่างกายของโจหยวน พลังหยวนต้นกำเนิดแผ่กระจายออกจากร่างกาย และมันได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่พลังหยวนต้นกำเนิดของเขาเท่านั้น แม้แต่พลังจิตวิญญาณที่แต่เดิมมืดมนและอ่อนแอที่อยู่ตรงระหว่างคิ้วของเขา เนื่องจากที่เขาได้ใช้งานเงาสีเงินก็ได้เริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว บาดแผลจากการต่อสู้ก็เริ่มฟื้นตัวในทันที ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อวิญญาณของเขาดูดซับหมอกสีทอง มันก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น เจริญเติบโตเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกส่วนในร่างกายโจหยวนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นสน พลังหยวนแผ่กระจายออกจากร่าง มีรูปที่ดูเหมือนงูใหญ่ยักษ์อยู่ทางด้านหลังเขา ซึ่งกำลังกลืนกินหมอกสีทองอย่างต่อเนื่อง ดวงตาของปรมาจารย์ชางซวนจดจ่อ ขณะที่เขาเหลือบมองไปที่งูใหญ่ยักษ์จางๆ ที่อยู่ด้านหลังของโจหยวนนั้น พลังหยวนนี่ดูเหมือนจะเป็นแค่ระดับห้า แต่กลับดูเหมือนมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ถ้าข้าจำไม่ผิด มันน่าจะเป็นคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษในตำนานใช่หรือไม่ ปรมาจารย์ชางซวนมองไปหาเยาเยา เยาเยาพยักหน้า ระหว่างคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษ และคัมภีร์หยวนแห่งสวงสวรรค์ของปู่เฮย เขาเลือกอันแรก เฮ้อ เจ้าตัวน้อยนี่ช่างทะเยอทะยานซะจริง ปรมาจารย์ชางซวนหัวเราะเบาๆ คนธรรมดาทั่วไปคงไม่กล้าตัดสินใจเช่นนี้ คัมภีร์มังกรบรรพบุรุษนั้นยากเกินไปที่จะฝึกฝน เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางนี้แล้ว ก็จะไม่มีทางให้หันหลังกลับอีกต่อไป ถ้าไม่ได้กลายเป็นมังกร มันก็จะกลายเป็นหนอนได้เท่านั้น ปรมาจารย์ชางซวนส่ายหัวด้วยท่าทางที่อ่านไม่ออกบนใบหน้า เราปล่อยให้เจ้าตัวน้อยค่อยๆเพลิดเพลินกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเลือดศักดิ์สิทธิ์เถอะ ปรมาจารย์ชางซวนโบกแขนเสื้อของเขา ขณะที่หมอกก่อตัวเป็นกระดานโกะตรงหน้า เขาอมยิ้มและถาม เจ้ารู้วิธีเล่นโกะหรือไม่ เยาเยาเอาหมากโกะไว้ตรงส่วนระหว่างนิ้วของนาง ขณะที่นางวางมันลงไป ส่งเสียงดังก้องบนกระดานอย่างชัดเจน ดวงตาอันสดใสของเยาเยาจ้องไปที่กระดานโกะขณะที่นางถามช้าๆ ทำไมท่านลุงถึงยินดีจ่ายราคาขนาดนั้นเพื่อปกป้องข้ากัน ปรมาจารย์ชางซวนถอนหายใจยาว เพื่ออนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ คิ้วของเยาเยาขมวดขึ้นเล็กน้อย ข้ามีความสามารถเช่นนั้นจริงๆเหรอ ปรมาจารย์ชางซวนตอบยังช่วยไม่ได้ เจ้าไม่ควรซักไซ้หาข้อมูลจากข้า คำถามในใจของเจ้าจะได้รับคำตอบเมื่อถึงเวลา และหากเจ้ามีโอกาสในอนาคต ลองมุ่งหน้าไปยังสวรรค์แห่งหุ่นยวนก็ได้ สวรรค์หุ่นหยวน เยาเยาเบิกตากว้าง ปรมาจารย์ชางซวนยิ้มขณะพยักหน้า สวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสวรรค์ทั้งห้าแห่ง นั่นคือที่ที่ช้างหยวนจากมา เยาเยาเงียบไปเล็กน้อยขณะที่นางพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณท่านลุง ครึ่งเดือนต่อมา พลังหยวนพลุ้งพล่านและปั่นป่วนใต้ต้นสน มีร่างเด็กหนุ่มนั่งอยู่เงียบๆ พลังหยวนที่เข้มข้นสั่นไหวรอบตัวเขา ทำให้เสื้อผ้าของเขาปลิวไสว ทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรง ในขณะที่เสาพลังหยวนพุ่งขึ้นจากศีรษะของเขาอย่างกระทันหัน พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แปลงร่างเป็นงูใหญ่สีทองเข้ม งูใหญ่ยักษ์ส่งเสียงขู่ฟ่อขึ้นสู่ท้องฟ้า ขณะที่ลอกคราบแสงสีทองเข้มออกไป ผิวหนังใหม่ใต้ผิวหนังก็มีสีม่วงจางๆ เมื่อมองดูใกล้ๆ จะเห็นก้อนสีทองเล็กๆสองก้อนอยู่บนหัวของงูใหญ่ยักษ์ ในขณะที่กรงเล็บดูเหมือนจะโผล่ออกมาจากบริเวณท้องของมัน ปรมาจารย์ชางซวนและยาวๆยกหัวขึ้นมองไปที่งูใหญ่ยักษ์นั้น โอ้ พลังหยวนต้นกำเนิดของหนูน้อย ได้เลื่อนระดับไปถึงระดับหกแล้ว เยาเยาพยักหน้า สัญญาแรกกรงเล็บมังกรปรากฏขึ้นแล้ว เป็นสัญญาณว่างูใหญ่กำลังจะแปลงร่าง แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่มันไม่ได้แปลงร่างได้เต็มรูปแบบ ไม่เช่นนั้น พลังหยวนต้นกำเนิดของเขาจะพัฒนาไปถึงระดับเจ็ด พลังอสรพิษสวรรค์พิชิตโลก จากนี้ไปเคล็ดงูใหญ่ครอบคลุมของเขาก็อยู่ในระดับหกแล้ว จู่ๆดวงตาโจหยวนที่ปิดแน่นก็เปิดขึ้น พร้อมกับเสียงหวีดหวิวอันชัดเจนดังมาจากลำคอ วู งูใหญ่ยักษ์พุ่งลงมาแปลงร่างเป็นพลังหยวนสีทองอมม่วงที่ไร้ขอบเขต มันถูกกลืนกลับเข้าไปในช่องท้องของโจหยวนในครั้งเดียวครืดเสียงฟ้าร้องคำรามดังก้องอยู่ภายในร่างของโจหยวน เขาลุกขึ้นยืนขณะที่พลังหยวนอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาราวกับพายุ เขาแข็งแกร่งขึ้นมากเมื่อเทียบกับครึ่งเดือนที่แล้ว โจหยวนอดไม่ได้จะหายใจรัวแรง เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนที่แข็งแกร่งในร่างของเขา เขาค้นพบว่าภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงครึ่งเดือน เขาได้ก้าวขึ้นจากเส้นทางสวรรค์ขั้นกลาง ไปสู่ครึ่งก้าวสู่สภาวะเบิกเนตรแล้ว สภาวะเบิกเนตรที่แท้จริง อยู่ห่างเพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้น ริมหน้าผาใต้ต้นสน ความยินดีและความประหลาดใจที่ไม่อาจปกปิดได้ปรากฏบนใบหน้าของโจหยวน ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังหยวนต้นกำเนิดอันแข็งแกร่งในที่กักเก็บพลังหยวนของเขา เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์เพียงหยดเดียวจะพาเขาขึ้นจากสภาวะเส้นทางสวรรค์ขั้นกลางไปสู่ครึ่งก้าวสภาวะเบิกเนตรแล้ว ในความเป็นจริง เขาสัมผัสได้ถึงดินแดนลึกลับได้อย่างเลือนลาง ถ้าเขาคาดไม่ผิด มันน่าจะเป็นสวรรค์แห่งสภาวะเบิกเนตรที่ลือกัน สวรรค์แห่งสภาวะเบิกเนตรมีทั้งหมดเก้าภพและแต่ละภพจะมีพลังหยวนโบราณสถิตอยู่ การดูดซับพลังหยวนในแต่ละภพนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงที่กักเก็บพลังหยวน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล เมื่อที่กักเก็บพลังหยวนไปถึงขีดจำกัด มันจะพัฒนากลายเป็นที่กักเก็บพลังหยวนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสร้างที่กักเก็บพลังหยวนศักดิ์สิทธิ์ได้ บุคคลนั้นก็จะก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิต เมื่อถึงจุดนั้น พลังต้นกำเนิดก็จะกว้างใหญ่ไพศาลเท่ากับหมู่เมฆ สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างกว่าร้อยหรี ตอนนี้ข้าสามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของสวรรค์สภาวะเบิกเนตรได้แล้ว ข้าเพียงแต่ต้องเข้าไปในนั้น เพื่อก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะเบิกเนตรอย่างแท้จริง โจหยวนพึมพำกับตนเอง ด้วยความเร็วเดิมของโจหยวน เขาจะต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนักอย่างน้อยหนึ่งปี เพื่อไปถึงขั้นสภาวะเบิกเนตรได้ ใครจะไปคาดคิดว่าเขาจะสามารถบรรลุผลลัพธ์ได้ในเวลาเดียวกันในเวลาแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ที่สำคัญที่สุด หากการก้าวกระโดดนี้ในเวลาปกติ รากฐานของโจหยวนมันจะไม่มั่นคง แต่วิธีนี้กลับทำให้แข็งแกร่งและมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ความอัศจรรย์ของเลือดศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถจินตนาการได้อย่างแท้จริง เป็นยังไงบ้างเล่า พอใจกับเลือดหยดนี้ของข้าหรือไม่ ขณะที่โจหยวนจมอยู่กับความสุข เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นจากทางด้านข้าง โจหยวนเงยหน้าขึ้นมองเห็นใบหน้ายิ้มแย้มอันหล่อเหลาของปรมาจารย์ชางซวน ขอบคุณผู้อาวุโสมากสำหรับของขวัญชิ้นนี้ โจหยวนประสานมือเข้าด้วยกันด้วยท่าทางเคร่งขรึม ไม่เพียงแต่ทำให้รากฐานของเขามั่นคงยิ่งกว่าเดิมเท่านั้น แต่ยังเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาอีกด้วย ปรมาจารย์ชางซวนโบกมือและกล่าว พรนี้เจ้าได้มันมาได้ด้วยตนเอง โจหยวนมองเห็นพลังวิญญาณของปรมาจารย์ชางซวนดูเหมือนจะเลือนลางมากขึ้น อาจเป็นเพราะพลังวิญญาณของเขาใกล้จะหมดลง เป็นที่ชัดเจนว่าหลังจากให้เลือดศักดิ์สิทธิ์แก่โจหยวน พลังวิญญาณที่คงอยู่ก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน เด็กน้อย ไม่จำเป็นต้องคิดมากไป จุดประสงค์ของพลังวิญญาณเล็กน้อยนี้ก็เพื่อรอสิ่งที่ข้าต้องการ ตอนนี้จุดประสงค์ของข้าสำเร็จแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะต้องจากไปแล้ว ปรมาจารย์ชางซวนยิ้ม เจ้าเพียงแค่ต้องจำภารกิจที่ข้ามอบหมายให้เจ้าก็พอ โจหยวนกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น อย่ากังวลไปเลยผู้อาวุโส ข้าจะทำอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน และจะไม่ปล่อยให้อัคราศักดิ์สิทธิ์อีกสามอัน ตกอยู่ในมือของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์ชางซวนพยักหน้า สำหรับตำแหน่งอัคราศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่สามและสี่นั้น เจ้าจะรู้เองเมื่อเจ้าได้รับอัคราศักดิ์สิทธิ์อันที่สองแล้วเย่าเย่าลุกขึ้นจากโต๊ะหยกสีขาว ปรมาจารย์ชางซวนมองดูนางก่อนที่สายตาจะหันไปทางโจหยวน ขณะที่สีหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นจริงจัง สุดท้ายนี้ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถปกป้องนาง เนื่องจากแม้แต่ชางหยวนก็ยังเชื่อใจในตัวเจ้า ข้าก็เชื่อใจเช่นกัน ว่าเจ้าจะสามารถทำได้ เอาละพวกเจ้าไปได้แล้ว โจหยวนพยักหน้าอย่างจริงจัง เขาสัมผัสได้ว่าตัวตนของเยาเยานั้นมีความหมายสำคัญมาก บุคคลในตำนานอย่างซางซวนและอาจารย์ชางหยวน ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ความเคารพผุดขึ้นในใจโจหยวน ขณะที่เขามองดูร่างลวงตาของปรมาจารย์ชางซวน โจหยวนยังคงอ่อนแอเกินไปในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าใจว่าปรมาจารย์ชางซวนและคนอื่นๆกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ การกระทำของเขาในการปกป้องเยาเยาแม้จะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเขาเอง นั่นเป็นสิ่งที่โจหยวนเคารพและชื่นชม โจหยวนโค้งคำนับผู้อาวุโสชางซวน ก่อนจะหันหลังกลับพร้อมกับเยาเยา จากนั้นก็หายลับไปในหมอก ปรมาจารย์ชางซวนเฝ้าดูเขาจากไปขณะที่ถอนหายใจและพึมพำ เผ่าพันธุ์มนุษย์จะรอดชีวิตจากภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้ว เมื่อโจหยวนและเยาเยาเดินออกมาจากหมอก พวกเขารู้สึกว่าโลกทั้งใบรอบตัวเขาเริ่มสั่นไหว ทั้งสองเงยหน้าขึ้นพบว่าท้องฟ้าเหนืออาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์กำลังแตกออกอย่างช้าๆ ดินแดนที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นผ่านรอยแยก มันคือบริเวณนอกของอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ ฟึบฟึบ ในขณะที่ดินแดนอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์กำลังถูกเปิดออก ก็มีเส้นแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเช่นเดียวกัน เหมือนตั๊กแตนที่บินไปทางรอยแยกดูค่อนข้างวุ่นวาย ในขณะที่โจหยวนกำลังฝึกฝนในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานั้น ปรมาจารย์ชางซวนได้ปิดอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ เหล่าอัจฉริยะจำนวนมากภายในอาณาเขตจึงไม่สามารถออกไปได้ ทำได้เพียงรออย่างเงียบๆที่นี่ แต่โชคดีที่พลังหยวนฟ้าดินในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์นั้นแข็งแกร่งและมีอยู่มากมาย ทำให้พวกเขายังสามารถฝึกฝนกันได้ ปิ้ว จู่ๆแสงพลังหยวนก็พุ่งผ่าน มุ่งตรงไปที่เยาเยา เยาเยาเหยียดแขนออกและคว้ามันไว้ ขณะที่แสงค่อยๆจางลง เผยเห็นเป็นร่างของทุนทุน เยาเยารูปศีรษะทุนทุนอย่างอ่อนโยน ในขณะที่มันหลีตาลงและเพลิดเพลินไปกับการลูบไล้ โดยปล่อยเสียงแห่งความสุขออกมาจากปากของมัน สายตาของโจหยวนมองลงมารู้สึกซาบซึ้งใจ เขาจ้องมองไปที่ดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์อันกว้างใหญ่ ก่อนที่เขาจะเข้าไปนั้น เขาแทบยังไม่เป็นที่รู้จักในทวีปช้างหมางเลย แต่ในตอนนี้เป็นไปได้ว่าชื่อของเขาคงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปช้างหมางแล้ว หลังจากได้รับผลประโยชน์จากเลือดศักดิ์สิทธิ์ เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมากเมื่อเทียบกับครึ่งเดือนที่แล้ว หากโจหยวนต้องเผชิญหน้ากับอูฮวงอีกครั้งในตอนนี้ คงง่ายกว่าการปะทะกันในครั้งก่อน ไปกันเถอะ โจหยวนกล่าวกับเยาเยาก่อนที่พลังหยวนจะแผ่ขยาย ก่อตัวเป็นเมฆสีทองเข้มใต้เท้าเขา ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า พาพวกเขาทั้งสองไปยังรอยแยก ทันทีที่พวกเขาพุ่งทะลุรอยแยกออกมา โลกทั้งใบก็ดูเหมือนจะกว้างขึ้น บนผืนแผ่นดินในระยะไกล มีเมืองที่สง่างามที่แทบจะมองไม่เห็น นั่นก็คือเมืองนักบุญ ในเวลานี้บริเวณรอบนอกอาณาเขตสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์นั้นคึกคักและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก การปรากฏตัวของโจหยวนและเยาเยาดึงดูดความสนใจในทันที สายตาทุกคนล้วนเต็มไปด้วยความเคารพ ฉากที่โจหยวนเอาชนะอู่ฮวงยังคงฝังแน่นอยู่ในจิตใจของทุกคน อ้าว โจหยวน เจ้าเก่งมากเลย ไม่คิดว่าแม้แต่อู่ฮวงยังโดนเจ้าเอาชนะได้ เสียงหัวเราะอันไพเราะนี่ก็คือลู่หลัวและจัวชิวชิงอยู่ ตาโตของลู่หลัวกระพริบขณะที่นางจ้องมองโจหยวน ความประหลาดใจและความตื่นเต้นปรากฏชัดบนใบหน้าเล็กๆของนาง แล้วเจ้าล่ะ โจหยวนถามพร้อมกับหัวเราะ เนื่องจากลู่หลัวได้ปะทะกับจูอิงอีกครั้ง ลู่หลัวตอบด้วยท่าทีพึงพอใจ ฮะ นางเป็นคู่ต่อสู้ข้าได้ยังไงเล่า ข้างๆ ดวงตาอันงดงามของจัวชิวชิงอยู่หมุนไปมา ขณะที่นางมองดูโจหยวนด้วยความสนใจและยิ้มกว้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง ตอนนี้เจ้าคือบุคคลหมายเลขหนึ่งในหมู่คนรุ่นใหม่ของทวีปชางหมางแล้ว เยาเยาอุ้มทุนทุนริมฝีปากแดงของนางโค้งขึ้นเล็กน้อยขณะที่นางได้ยินจัวชิวชิงอยู่กล่าว แล้วเจ้ายังสนใจข้อเสนอของข้าในก่อนหน้านี้อยู่หรือไม่ จัวชิวชิงอยู่จ้องมองใบหน้าอันสมบูรณ์แบบไร้ที่ติและขาวเนียนของเยาเยานางไม่อาจต้านทานได้เลื่อนตัวไปเกี่ยวรอบเอวที่เรียวบางของเยาเยาขณะที่นางกล่าวด้วยเสียงต่ำ ตอนนี้ข้าสนใจนิดหน่อย แต่เจ้าก็ยังเป็นคนที่ข้าสนใจมากที่สุดอยู่ดี เราสามคนจะแต่งงานกันดีหรือไม่ สองสาวงาม คนหนึ่งสวยสมบูรณ์แบบแต่ค่อนข้างเย็นชาและเฉยเมย ส่วนอีกคนมีเสน่ห์ชวนหลงไหล เมื่อนำใบหน้าของพวกนางมาวางเทียบเคียงกัน ก็ทำให้เหล่าอัจฉริยะหลายคนจ้องมองด้วยความใคร่แล้ว ไม่มีทาง เยาเยาไม่มีสีหน้าขณะเอื้อมมือไปปัดหน้าผากของจัวชิวชิงอยู่ผลักนางออกไป คำพูดของสาวน้อยผู้เย้ายวนคนนี้ช่างเกินไปจริงๆ โจหยวนอยู่ใกล้พวกเขาพอสมควร จึงสามารถได้ยินคำพูดของจัวชิวชิงอยู่ได้ ร่างกายของเขาร้อนรุ่มขึ้นในทันที สายตาของเขากวาดไปทั่วใบหน้าของหญิงสาวทั้งสองโดยไม่ตั้งใจ แต่ดูเหมือนว่าเยาเยาจะสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเขา โดยที่ดวงตาของนางหลีลงเล็กน้อยขณะมองไปที่เขา โจหยวนนั้นเห็นสายตานั้นก็รู้สึกหนาวเหน็บในทันที รีบละสายตาออกไปไม่กล้าจะสบตากับนาง จู่ๆก็มีเสียงไอเบาๆดังขึ้นไปทั่วบริเวณ โดยไม่รู้ว่าเสียงดังกลบเสียงอื่นได้อย่างไร ทั้งสถานที่ต่างเงียบสงัดลง อัจฉริยะทุกคนมองดูเมฆพลังหยวนทั้งหกก้อนลอยมาจากที่ไกล ร่างทั้งหกร่างนั่งอยู่บนเมฆในแต่ละก้อน พลังหยวนทรงพลังแผ่กระจายออกมาจากร่างกายพวกเขา พวกเขาก็คือตัวแทนนิกายทั้งหก เมื่อพวกเขามาถึง เหล่าอัจฉริยะก็รู้ว่าการคัดเลือกตัวแทนทั้งหกเพื่อเข้าสู่นิกายจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สำหรับอัจฉริยะทุกคนที่ได้รับเลือก มันเหมือนกับปลาคาร์ฟที่กระโดดผ่านไปบนเส้นทางของมังกร ทั้งหกล่องลอยอยู่กลางอากาศ ร่างทั้งหกนั่งอยู่บนพลังหยวนของแต่ละคน พลังหยวนที่ทรงพลังแผ่กระจายออกมาจากร่างกายพวกเขา สร้างความหวาดกลัวให้ทุกคนในบริเวณนั้น เมื่อเผชิญหน้ากับผู้มีพลังสภาวะขุมพลังจิตทั้งหกคนนี้ อัจฉริยะจำนวนมากต่างให้ความเคารพไม่กล้าที่แสดงความเย่อหยิ่งแม้แต่น้อย เพราะพวกเขารู้ดีว่าทั้งหกคนนี้มีอำนาจควบคุมอนาคตของอัจฉริยะที่นี่ทุกคน นิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชางซวน ตราบใดที่สามารถเข้าไปฝึกฝนได้ อนาคตของคนคนนั้นจะเทียบไม่ได้กับการอยู่ในทวีปชางหยวนเช่นพวกเขา ทรัพยากรและผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดของสวรรค์ชางซวนได้ถูกรวบรวมไว้ในนิกายทั้งหกนี้ ดังนั้นหลายๆคนจึงรู้ว่าแม้จะได้เข้าสู่นิกายในฐานะศิษย์ธรรมดายังดีกว่าเป็นอัจฉริยะในทวีปชางหมาง สายตาโจหยวนจับจ้องไปที่ตัวแทนนิกายทั้งหกคน เขาได้รับข้อมูลเกี่ยวกับนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกในอาณาเขตสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว และตอนนี้รู้เลยว่าลุงเท้าเปล่าเป็นตัวแทนของนิกายชางซวน ส่วนเจ้าปานดูเหมือนจะเป็นชายวายกลางคนที่ไม่น่าเคารพนั้น เขาน่าจะเป็นตัวแทนนิกายของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ นิกายอีกสี่นิกายก็คือ นิกายพิชิตมังกรทะเลเหนือ นิกายผู้แสวงหาดาบ นิกายผีสวรรค์ และนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ นิกายใหญ่ทั้งสี่นี้มีชื่อเสียงมากในสวรรค์ชางซวน บนก้อนเมฆก้อนหนึ่ง ตัวแทนนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เจ้าปานจ้องมองฝูงชนด้วยสายตาเย็นชา สายตาของเขาเปรียบเสมือนคมดาบ ไม่มีใครกล้าที่จะสบตาเลย ถึงแม้เจ้าจะเป็นอัจฉริยะแห่งทวีปช้างหมาง แต่การจะเข้าสู่นิกายทั้งหกของเราก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดาย เจ้าควรทราบว่ามีทวีปนับล้านในสวรรค์ชางซวนนี้ และทวีปชางหมางก็ไม่ได้โดดเด่นท่ามกลางทวีปเหล่านั้น ทวีปอื่นๆก็มีอัจฉริยะมากมายนับไม่ถ้วน ตัวแทนนิกายจากนิกายทั้งหกก็ถูกส่งมาสถานที่เหล่านี้เพื่อคัดเลือกศิษย์ ดังนั้นอย่ารู้สึกพอใจกับตนเองให้มากนัก เพียงเพราะทำผลงานได้ดีพอสมควรในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ หากวางไว้ท่ามกลางคนรุ่นใหม่ของสวรรค์ชางซวน พวกเจ้าก็ไม่ได้พิเศษอะไรเลย เสียงเฉยเมยของเจ้าปานเป็นดังน้ำเย็นทำให้เหล่าอัจฉริยะจำนวนมากตื่นจากฝัน เนื่องจากเดิมทีพวกเขาคิดว่าพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีในอาณาเขตซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์แล้ว โจหยวนก็ขมวดคิ้วเช่นเดียวกัน เขาสัมผัสได้ว่าสายตาเย็นชาของเจ้าปานดูเหมือนจะหยุดอยู่ที่โจหยวนเมื่อเขาพูดราวกับว่าคำพูดเหล่านั้นกำลังพูดอยู่กับเขาเพียงคนเดียว การแสดงออกของโจหยวนไม่เปลี่ยนแปลง ไม่แสดงความยินดีหรือโกรธแต่อย่างใด แต่แล้วลู่หลัวก็พึมพำด้วยเสียงต่ำ ช่างน่ารังเกียจซะจริง จัวชิวชิงอยู่เหลือบมองโจหยวนและพูดเบาๆ ก่อนหน้านี้ข้าสามารถรวบรวมข้อมูลได้บางส่วน คนที่ช่วยจิตวิญญาณของอู่ฮวงก็คือ ตัวแทนจากนิกายวังศักดิ์สิทธิ์นั้น เจ้าปานนั่นเอง ดวงตาโจหยวนเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย ขณะที่ความโกรธฉายชัดในดวงตา หากไม่ใช่เพราะสิ่งนั้น โจหยวนคงสามารถฆ่าวิญญาณอู่ฮวงได้แล้ว ทำให้เรื่องนี้ได้จบลงอย่างสมบูรณ์ ซึ่งแตกต่างจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่ทุกอย่างยังคงคลุมเครือ ท่านตัวแทนนิกายเจ้าปานไม่จำเป็นต้องเคร่งขรึมขนาดนั้นหรอก ข้ารู้สึกว่ามีต้นกล้าที่ดีอยู่บ้างในหมู่คนตัวเล็กๆเหล่านี้ หากเราให้คำแนะนำและฝึกอบรมพวกเขา พวกเขาก็จะกลายเป็นเสาหลักค้ำยันนิกายในอนาคตก็ได้ ในขณะที่อัจฉริยะจำนวนมากในพื้นที่ต่างเงียบสนิท เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นในทันใด หากหันไปมองจะพบว่าผู้พูดก็คือตัวแทนนิกายชางซวนที่กำลังยิ้มอยู่ มู่อู่จี้ เอาละเอาละอย่าเสียเวลาอีกต่อไป เริ่มขั้นตอนการคัดเลือกได้เลย ผู้ที่พูดในครั้งนี้เป็นชายสวมชุดคลุมสีขาว ใบหน้าของเขาเย็นชาและเข้มงวด พลังหยวนที่อยู่รอบตัวเขาแหลมคมยิ่งนัก ขณะที่มีดาบวางพาดอยู่บนตักของเขา เขาเป็นตัวแทนของนิกาย ผู้แสวงหาดาบ ผู้ที่สามารถไปถึงบันไดนักบุญ ก็จงก้าวออกมาด้านหน้า เสียงอ่อนๆโยนและใจดีของหญิงสาวดังขึ้น นางสวมชุดคลุมที่สามารถมองเห็นลวดลายดอกไม้ร้อยดอกอันวิจิตรงดงามได้อย่างชัดเจน นางก็คือตัวแทนนิกายจากนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ เมื่อได้ยินเสียงของนางก็มีร่างหลายสิบร่างเดินออกมาจากฝูงอัจฉริยะ พวกเขาเป็นกลุ่มที่สามารถไปถึงบันไดนักบุญได้ ซึ่งรวมถึงโจหยวน เยาเยา ลู่หลัวและคนอื่นๆ แต่สิ่งที่ทำให้โจหยวนรู้สึกประหลาดใจก็คือ การที่เย่หมิงก็อยู่ที่นี่ด้วย แต่ไม่เห็นคนอื่นๆจากกลุ่มของเขา ตัวแทนนิกายทั้งหกเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันในขณะพวกเขาจ้องมองไปยังเหล่าอัจฉริยะประมาณสามสิบคน พลังหยวนพุ่งออกไป เปลี่ยนเป็นมือยักษ์คว้าตัวบุคคลหลายคน และโยนพวกเขาลงบนก้อนเมฆพลังหยวนที่ด้านหลัง โดยไม่สนใจว่าอัจฉริยะเหล่านี้จะเต็มใจหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้นก็เหลือเพียงหยิบมือเดียว พวกเขาก็คือโจหยวน เยาเยา ลู่หลัว และอัจฉริยะคนอื่นๆที่โดดเด่น นิกายผู้แสวงหาดาบของข้ามีชีวิตอยู่เพื่อดาบ ท่านเต็มใจจะเข้าร่วมกับพวกเราหรือไม่ ตัวแทนนิกายของผู้แสวงหาดาบหันไปทางรีชุนจุน ก่อนที่เสียงของเขาจะเปล่งออกมา มันเป็นเสียงที่อ่อนโยนมาก เห็นได้ชัดว่าเขาชื่นชอบพรสวรรค์ทางด้านดาบของรีชุนจุน รีชุนจุนพยักหน้าเล็กน้อย ข้ายินดี เป้าหมายเดิมของเขาก็คือการเข้าสู่นิกายผู้แสวงหาดาบอยู่แล้ว อัจฉริยะคนอื่นๆเข้าใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ คนสุดท้ายไม่กี่คนคือจุดสนใจของตัวแทนนิกาย ดังนั้นพวกเขาจึงถามความเห็นของบุคคลเหล่านี้โดยสมัครใจก่อน ต่างจากอัจฉริยะในก่อนหน้า ที่ถูกแบ่งแยกออกไปอย่างไม่ใส่ใจ โดยไม่สนใจว่าพวกเขาจะคิดอย่างไร แต่ถึงกระนั้นอัจฉริยะจำนวนมากก็ยังคงอิจฉาอยู่ดี ชายในชุดคลุมสีดำหน้าตาประหลาด มองไปทางเจิ้นซูและพูดว่า เคล็ดที่เจ้าเคยฝึกมาก่อนหน้านี้ ก่อตั้งโดยคนที่เคยเป็นตัวแทนของนิกายผีสวรรค์ เจ้าเต็มใจจะเข้าร่วมนิกายผีสวรรค์หรือไม่ เจิ้นซูพยักหน้าอย่างเคารพ สาวน้อยสองคนไม่เลวเลย ทำไมถึงไม่เข้าร่วมกับวังนางฟ้าร้อยดอกไม้เล่า หญิงสาวยิ้มขณะมองไปที่ลู่หลัวและจัวชิวชิงอยู่ ลู่หลัวและจัวชิวชิงอยู่ต่างมองหน้ากัน เมื่อเห็นว่าตัวแทนนิกายอื่นๆไม่พูดอะไร พวกเขาก็โค้งคำนับอย่างสง่างาม หญิงสาวยิ้มจางๆก่อนที่นางจะมองไปทางด้านข้างโจหยวน นั่นก็คือเยาเยา ข้าก็ชอบเด็กหญิงคนนี้เหมือนกัน แม้ว่าเยาเยาจะไม่มีพลังหยวน แต่หญิงงามก็มองเห็นพลังจิตวิญญาณของเยาเยา มันทรงพลังมาก หากนางมุ่งเน้นเฉพาะการฝึกฝนด้านพลังจิตวิญญาณ ความสำเร็จในอนาคตของนางอาจจะน่าทึ่งมากเช่นเดียวกัน มู่อูจี้ไอเบาๆ ชางหยู ข้าคิดว่าสองคนก็คงเพียงพอแล้ว ตัวแทนนิกายอื่นพยักหน้า เหตุผลหลักที่ที่เขายอมให้พระราชวังร้อยดอกไม้ได้รับสองคนก็เพราะว่าพวกเขาไม่อยากไปแย่งแข่งขันกับผู้หญิง ท้ายที่สุดแล้ว พระราชวังร้อยดอกไม้ก็ค่อนข้างพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขานั้นจะยอมรับเฉพาะสาวกที่เป็นผู้หญิงเท่านั้น เมื่อเห็นการคัดค้านของตัวแทนนิกายอื่นๆ หญิงงามชางอยู่ก็ได้แต่ส่ายหัวอย่างเสียใจ คนต่อไปก็คือหนิงซานได้เข้ากับนิกายมังกรทะเลเหนือ ในขณะนี้ตัวแทนนิกายแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เจ้าปานหันไปมองเย่หมิงและพูดด้วยเสียงเฉยเมย เย่หมิง เจ้าควรเข้ามาในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้า เหล่าอัจฉริยะจำนวนมากในพื้นที่เริ่มเคลื่อนไหว ทุกคนรู้สึกไม่พอใจ เย่หมิงนั้นมาจากทวีปตงซวน และรู้สึกว่าเป็นการมันขัดต่อกฎ เพราะที่นี่คือทวีปชางหมาง พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าเขายังคงได้รับความสนใจจากตัวแทนนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าปานไม่ได้แม้แต่จะมองดูพวกเขาเลย เพียงแค่มองไปที่เย่หมิงเท่านั้น เย่หมิงลังเลเล็กน้อย ในที่สุดก็พยักหน้า พระราชวังศักดิ์สิทธิ์กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในสวรรค์ชางสวน และการเข้าไปฝึกฝนที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน มู่บูจี้พ่นควันออกมาพร้อมกับยิ้ม มองไปที่โจหยวนก่อนจะพูดกับเยาเยาข้างๆ เจ้าเต็มใจจะเข้าร่วมนิกายชางซวนของข้าหรือไม่ เยาเยาพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจ จึงเหลือเพียงโจหยวนเท่านั้น ทุกคนจ้องมองไปในบริเวณนั้น ทุกคนรู้ดีว่าโจหยวนเป็นผู้ที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ แน่นอนว่ามู่บูจี้ยิ้มและกล่าว โจหยวน ในฐานะผู้เดียวที่ไปถึงยอดเขานักบุญ เจ้าสามารถเลือกที่จะเข้าร่วมนิกายใดก็ได้ที่เจ้าต้องการ ทุกคนเงียบลง รอคอยคำตอบจากโจหยวน แต่ขณะที่โจหยวนกำลังจะพูด ตัวแทนนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เจ้าปานก็กลับมาขัดขวางในทันที โจหยวน ถ้าเจ้าเข้ามาในพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ เราจะปล่อยเจ้าไป เรื่องที่เจ้าฆ่าร่างของอูหวง เจ้าควรรู้ไว้ว่า พระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชางซวนปัจจุบัน เมื่อเจ้าเข้าไปแล้ว เจ้าจะได้รับคำแนะนำและการดูแลเป็นอย่างดี เจ้าปานมองลงมาทางด้านบนไปยังโจหยวน น้ำเสียงของเขาดูภาคภูมิใจเล็กน้อย จากสิ่งที่เขาเห็น เขาแสดงท่าทีต่อโจหยวนมากพอแล้ว และยังยื่นกิ่งมะกอกให้โจหยวนอีกด้วย หากโจหยวนมีสมองมากพอ เขาก็น่าจะรู้ว่าต้องเลือกอะไร ความจริงก็คือ เจ้าปานพูดคำเหล่านี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากได้โจหยวน เพราะในความเป็นจริงเหล่าอัจฉริยะจากทวีปช้างหมางเล็กๆนี้ไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับเขาอยู่แล้ว เหตุผลที่เขายื่นข้อเสนอให้เป็นเพราะเขารู้ว่าโจหยวนมีความสำคัญกับมู่อูจี้มาก เขาต้องการก่อเรื่องเล็กน้อยเพื่อให้เรื่องต่างๆยากขึ้นสำหรับมู่อูจี้ แน่นอนท่าทางของมู่อูจี้เปลี่ยนไปเป็นอย่างน่าเกลียด เขาจ้องมองไปที่เจ้าปาน เฮ้อปล่อยเข้าไปเหรอมันเป็นความผิดของอู่หวงเองที่ไม่สามารถรักษาร่างกายของเขาไว้ได้มู่อูจี้หัวเราะเยาะเย้ยเจ้าปานไม่สนใจแต่ยังคงมองลงมาที่โจหยวนต่อไปทุกคนต่างจ้องมองไปทางโจหยวนสายตาที่จ้องมองของฝูงชนโจหยวนก็หัวเราะเบาๆและเงยหน้าขึ้น ข้าซาบซึ้งในความเอาใจใส่ของตัวแทนนิกายแต่ข้อกำหนดของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์นั้นสูงเกินไป ข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถทำตามคำขอเหล่านั้นได้หรอกจากนั้นเขาก็หันไปทางมู่บูจี้และกล่าวว่า ข้าอยากเข้าร่วมนิกายช้างซวนเสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณทันใดนั้นการแสดงออกของเจ้าปานก็เปลี่ยนเป็นมืดมนและเย็นชาความโกรธปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างกระทันหันพลังหยวนบ้าคลั่งพุ่งเข้าไปหาโจหยวน เจ้าคนไร้ค่าเมื่อเจ้าเลือกเช่นนั้น งั้นเราก็มาคุยเรื่องที่เจ้าฆ่าร่างของอูหวงกันดีกว่าเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยสองเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมันจะแค้นคืนโกรธโทษฉันใหญ่อะไรขนาดนี้เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ